มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พาเข้าโคกเข้าป่าเลยเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
วันนี้วันที่ 28 เนาะจ้าเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้าเด้อ กำลังใจทุกกำลังใจ ที่มีให้ยาย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ช่วงนี้ก็ฟังเสียงลูกสาวไปก่อนเด้อจ้าเด้อ เพราะว่ายายอยู่โรงพยาบาล มื้อนี้นาสิเข้าห้องผ่าตัดตอนเช้า 3-4 โมง ก็เลยสิมาเลาะป่าแต่เช้าก่อนเนาะจ้าเนาะ ลูกสาวก็สิได้ไปเบิ่งยาย ไปมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อจ้าเด้อ บายพี่น้อง ลุย มาเนาะมื้อนี้ มาแต่เช้าๆนี่ ไปลุย ลุยเลยลุย มาเนาะพี่น้อง ถ้าไปฮอดยายมื้ออื่น เดี๋ยวก็สิอัปเดตอาการของยายให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ โอ้ย ลุยพี่น้อง หาเห็ด หาเห็ด มาหาซอยตาแหน่เด้อกับลูกสาว หมานมาเนาะ นี่สิได้กินแหวเนาะ พอไปหายายนะจ้าเนาะ โอ้ย เห็นบ่ตา ไม่เห็นเลยยังวะ เนี่ยมันขาวๆก็ว่าในเห็ดแหละพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ย ลุยพี่น้อง อู้ พอแล้ว พอแล้ว เอ้ย พี่น้อง อ๋อ พอแล้ว พุ่น อุ้ย อุ้ย ดูด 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 หาตาทองพี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน ดอกแรกแหกหมาน ป๊าด งามๆเลย
จูมมัน
ดอกแรกแหกหมาน เออ
ดอกเดียวก็เสียวได้คือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น อ้าว เก็บเลย
งามๆเลย
แม่น โอ้ย ดอกแรกแหกหมาน ไปหาต่อพี่น้อง พี่น้อง เห็ดน้ำหมากดอกที่สอง พ้ออีกแล้ว ฮะ อ๋อ ก็เขาขนาดเท่ามัด ป๊าด พ่อ นี่พี่น้องมุ่นเหมิด นี่ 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 เห็นบ่นี่ บ่ เฮามาบ่ทันไอ้เจ้าของเพิ่นแหม ป๊าด พี่น้อง ดอกนี่งามงาม งามเลยพี่น้อง นี่ เก็บพี่น้อง งามๆเลย ป๊าด นี่ นี่ อีกหม่องที่ว่า เพิ่น อู้ย เอาบ่ทันอีหลี เพิ่นมากินก่อนนี่ เจ้าของเพิ่นเลยในขาเบิ่งพี่น้อง นี่เห็นบ่ เออ นี่เห็นบ่ เขามาบ่ทันตาทอง หมูสองดอกพุ่น เออ นี่ ฮะ ตาทอง นี่
โอ้ งามๆเลยว่ะ
งามๆเลย ไป ลุยต่อ นี่บ่ทันอีกแล้วแหม เบิ่ง เบิ่งตาทอง เจ้าของเพิ่นแหม โอ้ยยะพี่น้องนี่ เออ นี่เห็นบ่เจ้าของเพิ่นมาเห็นบ่นี่ เพิ่นมาจ่งไว้ซ้ำ เออ พี่น้อง ขนาดมาแต่เช้านี่เจ้าของเพิ่นกินแต่มื้อวานพอ <laughs> ไปทางพุ่นลูกสาวเห็นอีกแล้วพี่น้องนี่ น้ำหมาก ดอกงามๆเลยพี่น้อง นี่ เก็บ เก็บพี่น้องเก็บ น่าสิออกเป็นหมู่สองสามดอกเนาะพี่น้อง พี่น้อง เห็นในหม่องเพิ่นเจ้าของเพิ่นกินดีๆเลยพี่น้องนี่ มาบ่ทันเลยนี่ โอ้ พี่น้องเห็นอีกแล้ว ตาทอง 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 พ้อบ่ นี่พี่น้อง ลูกสาวพ้ออีกแล้วสองดอก ป๊าด นี่ เห็นบ่ มันหมานรัวๆเลยจ้า นี่สองดอก อยู่ใกล้กันเลยนี่ พี่น้อง เก็บ เก็บ แล้วก็เก็บนี่ เออ มันหมานรัวๆเลย เออ โตบ่ทันกับบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง ตาทองนี่ อ้าว นี่ ตาทอง สองดอก สามดอก หมานยังวะ หมานแบบรัวๆเลยอ่ะ
สามดอกเลยพี่น้อง
สามดอกเลย ไปลุยต่อพี่น้อง ทองพ้ออีกแล้วคุณพี่น้อง ฮะ จ้าเหอะ จ้าเหอะ หมานหมานรัวๆเลยพี่น้อง มื้อนี้ ก่อนสิไปหายาย ไป เพื่อพี่น้องคิดฮอดเนาะ ก็เลยต้องออกมาถ่ายคลิปให้ FC หายคิดฮอดยาย เดี๋ยวจะอัปเดตอาการของยายให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อให้ฟัง
นี่พี่น้อง
เออ เก็บ
งามอยู่
งามๆอีหลีพี่น้อง โอ้ เจ้าของเพิ่นเร็วอีหลีเนาะพี่น้อง น้องเห็นแดงๆแม่นบ่นี่ แม่นอีหลีตาทอง สองดอก ตาทอง ตาทอง สองดอกจ้า มันหมานอีกแล้ว นี่ จ้าพี่น้อง สองดอกหมานอีกแล้วจ้า สองดอก ตาทองหมานจ้า
ดอกงามๆ
ดอกงามๆอีหลีพี่น้อง เอ้า ตาทอง มันหมานเลยจ้า เดี๋ยว อุ้ย หมานเลย หมานแบบรัวๆเลยพี่น้อง นี่ เออ อุ้ย นี่ พี่น้อง นี่ เออ หลีดียังวะ เออ พ้ออีกแล้ว ไม่หยัง เห็ดหยัง เห็ดหยัง โอ้ย นึกว่านี่พ้อเห็ดปวก ไหนโอ้พี่น้อง นานมันหมานรัวๆเลยจ้าอ้าว
เห็ดเห็ด
เก็บเลย
งามเลย
งามๆเลยพี่น้องเจออีกแล้ว จ้าเอ๋ ดอกสวยๆเลยนะจ้า พี่น้อง มันหมานอีหลีเลยมื้อนี้พี่น้องรัวๆไปเลย รัวๆไปเลยจ้า เฮ็ดเพิ่นแหม โอ้ยเพิ่นกินจนเพิ่นสิเอาไปบ่ได้แม่พี่น้องเบิ่งติล่ะ นี่เอาคือเก่าพี่น้อง ใส่ตื่มกันไปนะจ๊ะพอได้แกงนะจ๊ะเนาะ พออีกแล้วตาทองมาเอาแน่นี่หลายดอกอยู่นี่ ตาทองตาทองเร็วๆเร็วๆพี่น้อง นี่ นี่ดอกที่หนึ่ง สองสามเลยนะจ๊ะตาทองเร็วๆยังเร็วๆ พี่น้องเร็วๆเร็วๆตาทอง นี่ลูกสาวก็เต็มไม้เต็มมืออยู่ ตาทองไปหาตาผุนตาทองพม่าพม่าโอ้ลบพอแลนเลยพอแลน เร็วๆเร็วๆ นี่เร็วๆเก็บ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 นี่ เก็บไปนะ ปาดเอาตาทองตาทอง เอา
งามเลย
งามๆเลยได้นี่เอาดอกสองดอกสามผุน
นี่เป็นดอกงามๆเลย
แมน มาแต่เสา เนื้อหูเนื้อตาเพิ่นเนาะเพิ่นก็หาไปแล้ว รอบหนึ่ง เอามาหลังเพิ่นอีก ลุยต่อพี่น้อง พอปะ ไปลุยต่อเลยพี่น้อง ลุยต่ออีกสักพักหนึ่ง ไป ขาว นี่เห็นแล้ว เห็ดขาวขาว เออจ้าเดี๋ยวเก็บเห็ดก่อน เก็บเห็ดก่อน เก็บเลยทั้งพุ่นมาสั่น เธอสิยังไปหอดพุ่นเก็บยัง เก็บแล้ววะ โอเคไปพี่น้องมาท่านเพิ่น ไปลุยต่อพี่น้อง อู้เห็ดน้ำหมากพี่น้องเอ้ยเห็ดน้ำหมาก <laughs> เห็ดน้ำมันกระปูป๊อดมึงดิล่ะ หายดีพี่น้องมาเก็บซะกัน นี่มา เก็บตื่มกันไปนะจ๊ะเนาะนี่อ๋อนี่เห็นบ่ แล้วลูกสาวเก็บกันเด้อเก็บวัฒนัด เก็บเลือกเก็บเอาโต้ดอกใหญ่ๆมันปูพุ่นจะต้องเก็บอยู่ทางพุ่น
มันปูพี่น้อง
จะต้องเก็บอยู่ทางพุ่น ลูกสาวเก็บไปทางไหน อ่ะ เก็บไปกันเด้อพี่น้อง ลายหูลายตาเขาก็ถูกข้อไผ่ผากจังได้กะ ติชมได้เลยจ้า
พี่น้อง
นี่
เห็ดมัน
ลุยให้เป็นเห็ดโพนเป็นของเฮาก็เป็นของเฮาแหละพี่น้อง ตูมงามๆเลย นี่ ป๊อด นี่ งามๆเลยจ้า ขาวๆพี่น้อง โอ้ เห็ดหยังนี่ ตาทองเห็ดหยังนี่ นี่เขาแป้งบ่ เฮ็ดหยังนี่ เดี๋ยวไปให้ตาทองเบิ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปให้ตาทองเบิ่ง โอ้ย นี่ตาทองเห็ดหยังขาวๆ แต่เห็ดโพนหูอยู่ ยังตาทองเห็ดหยัง เอ้า นี่เบิ่งกันนี่
ตัวนี้เห็ดเขาไข่อยู่ ตัวนี้บ่แม่น
ไปหาเอาเทง เอาเห็ดเขาไข่
ตัวนี้เห็ดเขาไข่อยู่
ไป คุณ อู้ สอบแป๊บๆ รีบหา จะได้ไปดูยาย เยี่ยมยายนะจ๊ะ โอ้ย นี่มีเห็ดหยังอีกล่ะพี่น้อง โอ้ย เห็ดข้าวแป้งเด้อเนี่ยค่ะพี่น้อง บางทีล่ะ มาบ่ทันหมู่เพิ่นอีกแล้ว ค่ะ สิเห็นพี่น้อง เห็นแดงๆ ย่างเข้ามาเลย นี่ อุ้ย สองดอกพี่น้อง อุ้ย เกิดเฮียงกันเลยจ้า นี่เห็นบ่ สองดอกพี่น้อง นี่ดอกใหญ่ๆงามๆเลย เก็บพี่น้อง สองดอก สองดอกจ้า งามๆเลยจ้า ตาทอง อ๋อ มาเห็น นี่ลูกสาวพ่ออีกแล้ว มาทางพี่ ทางพี่เด้อ นี่ลูกสาว เอิ้นตาทอง งวย งวยหนามาเห็นอีกล่ะ ขาวๆเลยพี่น้อง ขาดสิหมานพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ ในมือก็มีที่ว่าท่านไหนตาทอง เอิ้นตาทองมาเอานี่ เห็ดข้าวแป้ง นี่จ้า นี่ นี่ตาทอง เห็ดน้ำหมากกับเห็ดข้าวแป้ง
หมานต้น
หมานหมานเนี่ยพ่อแกงอะเห็นบ่นะ
ประมาณดอกหนึ่งไปพูดอยู่ใกล้เลยบ่เห็น
บ่ โอ้ แม่ ไป ฮะ ไผ มึง นี่ตู้มันตาทองว่ามันหน่อย ว่าท่านเอา เอาให้เพิ่นใหญ่ก่อน หาย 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 ดู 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 นี่ พี่น้อง จุ่มหนึ่งแต่
งามเลย
งามงามเลย เอาเก็บเลยตาทอง
ป๊าดพี่น้อง
เก็บเลย
ไปจุ่มซ้ำนี่จัก 20 จุ่มมันเด้
แม่น เสียบใหม่เนาะ ย่างตำป่นเบ้ย แล้วมันกระปูดอกเดียวก็งามอีหลีเนาะพี่น้อง คลิปจบคลิป ให้ฝากไปหายาย ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายด้วยดีเสมอมา จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลูกสาวคนนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า
ไปแล้วพี่น้อง
ไป นี่เพิ่นจะพอแกงพอป่นเลยแหละ
แกงอยู่พี่น้อง
ไป